เนี่ยผมว่าว่าเลยวะ แน่นอนแน่นอน ดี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  โอ้ โอ้คือเห็ดทำไมแท้ ฮะ
เฮ็ดทำไมเฮ็ดทำไม
โอ้
บันไฟของชีวิตต้องใช้เครื่องทุนแรง
เนี่ย ข่อยกำลังก็เห็นเนี่ยข่อยเกิดมาข่อยไม่เคยเห็นนะแก
ไอ้กี่มิตรภาพเราคือคอยเขา
เนี่ย โอ้เขาท่าเขาท่าเขาท่า ว่าเป็นสูบต้นน้ำสูบพอดเข่าตัวนี่แม่ โอ้ คัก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 
ว่า กว่าถึงประทัดเนี่ย
เออย้ำเอาไปขายกับทำไมต้นแม่
ทำไมอ่ะเอาลงอีก
สูบอยู่แล้วลงวันนี้ต้นน่ะ
เห็น
โอ้ เครียดดีแถวว่า
ดีดี
เฮ้ย
มาปวดใจได้ล่ะมันประทัดเนี่ยนะ
โอ้ระวัง ยังไว้ได้แม่ เขาท่าเขาท่าเขาท่า
มันประทัดเนี่ยนะ
ระเบิดเดี๋ยวก็ค้นขึ้นไปแม่ ย้ำเอาขึ้นเราก็สูบจากรถใส่เราแล้วเตีย โอ้ดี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 
ออกมาทันเนี่ยออกมาทันเนี่ย
เจ้าคือกินได้มาจ้าเจ้าคือแกงกันฮะ
วันนี้เราเองเนาะ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนสุดยอดสุดยอดสุดยอด อันนี้ดูเขาขึ้นรถพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเบิ่งทั้งรถบาทเนี่ย เบิ่งทั้งรถเบิ่งทั้งรถพวก โอ้เขาท่าเขาท่าเขาท่า โอ้ คนละพี่น้องง่ายดีว่ะ เขาท่าเขาท่า ว่ามันไม่ต้องสูบน้ำสูบวัดเขาได้ไหม โอ้ ดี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  หรอปวดใส่น้ำมาทันเลยพี่น้อง ปวดใส่น้ำมาทันเลย โอ้ท่านสมัยขนาดว่าเท่าน้าเลยพี่น้อง วิถีชาวนา ท่านสมัยไปนาวะ โอ้เดินตากเขาอยู่โรงเรียนคักกลัวพี่น้องเอ้ย คุณ พี่น้อง ชาวนาตากเขายังไงนะพี่น้องเต็มเดินโรงเรียนนะเต็มสนามฟุตบอลเลย โอ้เห็ดทำบายแท้พี่น้องเอ้ย กลัวไหม โอ้ โอ้มันเป็นเกลียวบ่
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวอันสปริงอันรายละเอียดได้ไหม
โอ้
เอาคุณถึงว่าคุณ เราไปลากคุณนะ เหมือนอะไรมาทัน ไปไปนี่ไหนไหนไหน
โอ้ไปของคุณเลยบัดเนี่ย โอ้
กองนี่ต่อเลย
เนี่ยผมว่าว่าเลยวะ แน่นอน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 
ไปซ้ำไปผมด้วย เอาไปเปีกัน ทำนี่ก็ทับเก็บเหมือนหัวเนาะ
เออ
เก็บละเอียดเนาะเนี่ย
เออดีดีดีพอซื้ออยู่พอซื้ออยู่เขาทายอยู่